อ่ะกุญแจ
ขอบคุณนะจ๊ะเมียจ๋า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่มันที่ทำงานฉัน แล้วก็หวังว่ารอบนี้จะไม่พาผู้หญิงไปคอนโดนะ
ครั้งนี้รับประกันว่าไม่มีแน่นอนนะ ขอบใจครั้ง กอดฉันหน่อย
ไม่อะ
มาเมียจ๋าเมียจ๋า
ไปได้แล้วกลับไปได้แล้ว
มา
เนี่ยกลับไปได้แล้ว
โอ้ยทำไมสู้อ่ะ ขอบคุณครับ
บอสคะบอสคะบอสคะนี่มันเรื่องอะไรอะคะเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ
เรื่องอะไรอะ
บอสดูเองละกัน
ที่ใครเป็นคนทำ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เขาลือกันให้แซ่ดเลยค่ะว่าบอสกับคุณกวินนะคะบินไปขึ้นสวรรค์ชั้น7นู่นนะคะ
เห็นนาบีไหม
อยู่ที่หน้าคลับครับ
แล้วแกมาทำอะไรตรงนี้
พ่อเหรอครับมาทำอะไร
จะมาถามความจริงจากนาบี เรื่องคลิปหน้าห้อง VIP
คลิปหน้าห้อง VIP คลิปอะไรครับ
ก็ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ คุณนั่นแหละต้องไปช่วยทำ
รีบๆเลยนะฉันมีธุระ
นึกว่าเรื่องอะไรซะอีก ผมกะว่าจะกินเงียบๆนะครับเนี่ย แต่มีคนรู้จนได้
แกทำอะไรนาบี
ก็ทำเหมือนที่พ่อทำไงครับ
วิน นี่แกยังไม่เลิกคิดเรื่องสกปรกสกปรกระหว่างพ่อกับนาบีอีกเหรอฮะ
ถ้านาบีเขาเกิดติดใจผมมากกว่าพ่อขึ้นมา ผมหวังว่าพ่อคงจะไม่ตัดผมออกจากกองมรดกนะ
วิน
อย่าออกแรงกับเรื่องไร้สาระดีกว่าครับ เก็บแรงไว้ให้นาบีเขาเถอะ เดี๋ยวเขาจะไม่ประทับใจ
คุณกวิน
โทษทีนะ วันนี้ผมขอลาหยุดก่อน พอดีผมออกแรงเยอะไปนิดนึง เพลีย
คุณรู้เรื่องคลิปแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว แล้วพ่อก็รู้แล้วด้วย
แล้วคุณอาว่ายังไงบ้าง
คุณพ่อเข้าใจตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ ว่าผมกับคุณ ขอตัวกันนะครับ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่